ตั้งแต่องค์ได้กจะรู้แล้วได้สองพันกว่าปีประทีศดวงใหญ่คือธรรมะคำสองของพุทธเจ้าไม่ดับเลยสักทีจนป่านนี้ <c oughs> ส่วนประทีทนัี่ดับเป็นอย่างไฟฟ้าก็ดับเป็นแต่เกี้ยงก็ดับเป็นดับแล้วก็มืดตือไม่เห็นอะไรทั้งว่า พระอทิตยจันทร์ก็ดับศูนย์เป็เดเยี๋ยวกัตะวันตกเดี๋ยวกับตะวันขึ้นเยี๋ยวก็เดือนเต็มเดี๋ยวก็เดือนดับและริงทั้งหลายเหล่านั้นสว่างก็จริงแลยจะเห็นได้พอเมื่อคนมีตาดีขึ้นตาใสสว่างอยู่สมองเห็นได้ <c oughs> ส่วนธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสองสว่างตลอดเวลาไม่ว่ากลางคืนไม่ว่ากลางวันสำหรับผู้ที่มีจิตใจที่เป็นที่เป็นที่จิตใจใจสะอาดบรยสุดเรียกว่าคนมีตาดีสองสว่างให้เห็นทั่วหมด ซองสว่างตัวของเราก็เห็นคือเห็นรูปเห็นกายเห็นความเกิดความดับคนเราไม่ค่อยเห็นความเกิดความดับประทีดหรือกระทิดไปอีกอ่งองทักเท่าไรมันก็ไม่เห็นความเกิดความดับอันนี้จะซองเท่าไรเท่าไรก็ส่องเกิด,ด,กนนด,เกดมาตั้ง สี่สิบห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบปีมันก็ไม่เห็นคือคนที่ตาไม่ดีส่วนธรรมะคำสอนของพระเจ้าเห็นชัดเลยทีเดียวความเกิดความดับความจิ้นความสูนสาแห่งสันขารร่างกายน,นั่นจึงว่าเป็นของดีวิเศษยิ่งกว่าดวงเ ดวงพระจิตใ่จันทร์ได้่ยกับแสงส,งสว่างทั้งหลายคือพระพุทธเจ้าทเทศนนาว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่นี่คือมันไม่เท่าปัญญานั่นีงปัญญาเนี่ยคือเรียกว่าแสงสว่างอย่างยิ่งแสงสว่างทั้งหลายทั้งสองมด สู้ปัญญาไม่ได้องเข้าไปถึงภายในใจที่มันมืดมันหนามีกิเลสทัดผมอยู่ภายในใจสองเห็นหมดสองจงนกระทั่ทงทะลุฟโวฟัหมดนั่น,นเลยเสื่อนปัญญาสองเข้าไปธรรมะรมสองคนเจ้านั้น ก็คือปัญญาเองธรรมของผูุ้ทธเจ้านั้นถ้าจะพูดในหนึ่งเรียกว่ามีธรรมธรรมที่เปิดแล้วยังไม่ทันเปิดคือผู้ได้เจ้ารัตรูแล้วธรรมทั้งหลายที่พระองค์ศัสรูน้่เรียกว่าธรรมเปิดแล้วเปิดมัดทุกสิ่งทุกอย่างคือเบิกบาน ทองใสทำมันน่าเรียกว่าทำเปิดแล้วมากยิ่งของมากเหลือที่จะคานนาอันที่พระองค์ตัสทู้อยางพระองค์เสด็จไปในไมได้ป่าไม้แต่เขียนหยิบใบแตป่าใบต่เขียนขึ้นมาชูให้พวกภิกษุสงฆ์หลายฝันงว่า ใบไม้ที่อยู่ในกำมือของเรากับอันที่ตกเรียล่าดย้ยตามทั้งหลายแล่วนั้นในป่าในเถือนอะไรจะมากกว่ากันที่ดูทั้งหลายลว่าตกเรียล่าด้วยตามมันนั้นมากกว่าชั้นใดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่โพ์เทศนก็มีนิดเดียวเท่านั้นเท่าอยู่กบมือนี่แหละอันที่ไม่ได้เทศนั้นมากกว่านี้อีก เหมือนกงบใบไม้ใบตะเกียนมีทั่วป่าทุาท่นตโตเกียร่ทมมาทึันธรรมะที่พระองค์เจ้าตรัสรู้นันที่ตรัสรู้ที่มาเทศนาจังสอนที่เรียกว่าธรรมโมปฏิปน์มีนิดเดียวทองสว่างนิดเดียวเท่นั้น แต่ว่าทามากถึงมากมายวงหลายสักอะไรก็เอาถึงสรุปได้คือทุกสมุทัยนิโรธมนันเองไม่หนีจากทุกสมุทัยนิโรธมัดอริสัสี่ทั้งนั้นขยายกว้างออกไปเล็กๆน้อยๆก็อริยสัจี่นี่แหละอย่างทุกแล้วก็เข้าใจเรื่อ่แล้ว อาชราปัญญาที่มรณะทุกโสกาบิเทวทุกขโทมนะดุกวายญญาทุกทั้งนั้นเยอะที่จะพรนณนาครับทุกอย่างะมาเยอธิบายสังมาทุกรียาบทคนเราเกิดขึ้นมานี้แต่ทุกทั้งนั้นเกิดขึ้นมาไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกเกิดขึ้นมาแล้วดับทุกดับไป อันนี้คำสองของเทศนาอย่างนี้แล้วคนยากนักที่จะรู้ยากนักที่จะเข้าใจนั่นเลยคือว่าคนปัญญาไม่ดีคนตาไม่ดีถึงจะเทศนาทักสักเท่าไหรก็ไม่รู้จะพูดาสนาพูดสักเท่าไรก็ไม่เ,ไมเข้าใจเรื่องทุกข์่านี้ก็ไม่เข้าใจ เป็นว่าธรรมโมปฏิโพในที่นี่นั่นเทศนาสั่งสอนให้ฟังแต่คนตาดีเท่านั้นคนตาไม่ดีลระเทศสนา,สากสในากาอะไรประเทศเถอะไม่เข้าใจอันนี้เรียกว่าธรรมะที่พระองค์เปิดแล้วพระองค์เปิดธรรมะที่พระองค์ไม่ได้เปิดเผยยังลึกลับเข้าไปตัว,วนี้อีกมากมาย พระองค์สิ้นพระชนก่อนสี่จี้ห้าปีกเสินพระชนช่เลยทำมาแล้วยังฝังอยู่ในดินเลนลูกหมา,าเสียบมักนกต่ไอ้แก่ธรรมชาติดรืยอน้ำมันไอ้ไอ้ของที่ธรรมชาติที่อยู่ในดินนั่นแหละพกปิดลี้ลักอยู่ในนั้นอ่ะไม่มีใครเห็นหรอกส่วนที่พระองค์เปิดเผยคือคล้ายๆกับพระองค์ขุดคนคนมาได้ เฉพาะอันส่วนที่ออกมาใช้นั่นอันที่ยังอยู่ในดินลึกๆอยู่กันยังลึกับอยู่มากที <c oughs> เดียวเยียกว่าทรรยังไม่เปิดทรรมอันนั้แท้ที่จริงนั่นทำโมปริโอในที่นี้นั่น ทำอันลึกลับอันที่ไม่ได้เปิดก็เรียกว่าธ h e โม o o p โ i เหมือนกันทมที่พระองค์เปิดเผยมาแล้วก็เรียกว่าธ h e โมป o p โ i เหมือนกันทมเปรียบเหมือนกับที่ที่ไม่ได้เปิดเผยนั้นมีสายสว่างอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันถึกไม่เปิดก็ะสสว่างคือแสดง ที่ให้เห็นทุกสิ่งทุกประการว่าสิ่งนี้ดีสิ่งที่ชุจสิ่งที่สิ่งนี้ชัว่วที่ชัดเจนทุกสิ่งทุกประการอย่างว่าทุกสิ่งทุกประการเป็นธรรมะทั้งหมดต้นไม้ภูเขาต้นไม้ต้วนยาไม่ใช่ของมีวิญญาณเนี่ยต้นไม้ต้นยางเป็นเป็นธรรมะ ถ้าสัตวถ้าเรื่องควญญามยืนยัถ้าทั้งควงมมดตั้งแต่มดดำมดแดงขึ้นมาก,ก็เป็นธรรมนั้นธรรมคืออะไรคือสภาพเป็นจริงอันนั้นเราเป็นธรรมแล้วนะสภาพเป็นจริงอะไรต้องเป็นจริงอะไรเรียกว่าธรรมแล้วนะแสดงชัดในตัวเลย ถึงไม่ถึงพระอ,องค์ไม่เทศนามันก็ป็ดธรรมอยู่แล้วแสดงชัดในตัวอยู่แล้วที่พระอ,องค์มาแสดงให้ฟังนั้นนะคือแสดงที่แจงออกไปโดยลำดแบบับอย่างว่าทุกสม,มุทัยนิโรธมาทั้งสี่เนี่ยทุกอยู่ที่ไหนล่ะก็อยู่ในมนุษย์นั่นแหละอยู่ในคนนั่นแหละทั้งคนไม่มีจะมีทุกข์งไง สมมติใก็ตัว,ต,วตัวเหตุที่เกิดทุกขก์เกิดจากมนุษย์จากคนนั่นแหละนีโรคเก,กความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์มากทางนี้ถึง,งความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์คำนั้นมีคนไม่มีอริยสัจสี่แต่ว่าธรรมมีอยู่ธรรมได้คองไม่อยู่งั้นตามเดินมนั่นแหละคือว่าธรรมโมปฏิโปนั่นแหละ สภาว่าทมเรียกว่าทรรมนั้นของมีอยู่จะให้จะได้มาพระพุทธเจ้าตัดสรู้ก็ไม่ใช่อื่นใกลคือเอาธรรมนั้นมาไอคือรู้ธรรมนั่นเองธรรมที่พระองค์รู้นั่นเรียกว่าพระองค์ตัดสรู้ธรรมอันนั้นไม่ได้หมายจะอ,อื่นใคร <c oughs> ของมีอยู่ทั้งนั้น ทุกก็มีอยู่แล้วทั้งหมดใช้มีอยู่แล้วนิโรธมรคก็มีอยู่แล้วแต่คนไม่เห็นพระองค์ตรัสรู้อะไรยังค่อยเอามาแสดงชี้แจงให้คนฟังมน,นุษย์ทั้งปวงฟังยังค่อยรู้ตามเห็นตามพระพุทธเจ้าใการรู้ตามเห็นตามอาจารพระองค์นนะ่ะนั่นเราเรียกว่าศาสนาพระโคดม คือศาสนาพุทธเจ้าคือคำสอนของพุทธเจ้านั่นเองแท้ที่จริงมันมีอยู่คำสอนนั้นแต่ว่าไม่ใช่ของพุทธเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันบซักในดินสินในน้ำตั้งแต่นั้นแต่ใดมาเพียบนินงจินดาหลายหมื่นหลายล้านปีมาแล้วมีอยู่นั้นแต่คนใดไปขุดพบเข้ามาเป็นเจ้าของเรียกว่าสมบัติของคุณนั้น ธรรมะตรงเหมือนกันเป็นความมีใจเดิมพระองค์เป็นค้นว่าถึงหกปีถึงว่าลันี่ที่พระเด็กพบได้เจอธรรมะนัตนขึ้มาแท่ว่าสอนพวกเราเหตุนั้นแล้วผูธเจ้่จึงว่าเขารบไครนะเราเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่าสิ่งของมดในโลกนี้ ไม่มีที่เคารพธรรมดาคนไม่มีที่เคารพต้องต้องอยู่เป็นทุกข์ต้องมีสิ่งที่เคารพเกิดขึ้นมาเลี้ยไปอยู่เป็นทุขพระพุทธเจ้ายังพิจารณาไปมาไม่มีสิ่งใดน,นอกจากธรรมะคำสอนนี่นอกจากธรรมะอธิบกรู้นั่นพระองค์ึเคารพพระจะทธรรม นี่พระองค์เคารก็จะทําถ้าหากพวกเราแต่ตอนนี้เราเคารพอะไรแล้วตอนนี้ั้นสิ่งใดที่เรารู้แล้วเข้าใจแล้วเห็นไปจากขึ้นมาในใจอันนั้นเรียกว่าธรรมเกิดขึ้นในใจิตใจของเราเราควรเคารพธรรมอันนั้นเราควรนับถือธรรมอันนั้นเราควรยึดมั่นธรรมอันนั้นไว้ตลอดชีวิตเลยชีวิตของเราเป็นของมี่าด าทำอย่างนั้นได้ไม่ใช่รู้เดี๋ยวประดาแล้วก็ทิ้งเสียอันนั้นทำไม่รักเราแต่เราไม่รักทำทำเลยไม่อยู่กับเราไม่เหมือนนะพุดธเจ้าท่านเป็นผู้สูงสุดยิ่งสุดในสาวโลกของปวงโอยยังหาที่แสวงหาที่กะลกหาที่ไหนไมไม่มีที่ไหนแล้ว นี้เป็นพระธรรมเท่านั้นจึิงเขาบอกพระธรรมถ้าหากว่าไม่มีธรรมะเป็นเงอยู่ธรรมอันนี้อยู่ในธรรมอันนี้ไม่มีในโลกเล้ไหมคขอมมีอยู่แล้วมนุษย์ของเราก็หาที่พึ่งไม่ได้และหาธรรมะอะไรไม่ได้นะเขาจะมาพูดเคยพูดหัว ทมเรื่องของเก่าของเรานี้แหละของเก่าแต่นั้นจะไละก็รมเป็นอยู่อย่างนั้นถ้าหาแล้วเกิดขึ้นมาอนนี้อาจจะมาพูงา่ง่ายๆกยว่าแล้วเกิดขึ้นมาอนนั้น <c oughs> ได้ฟังเทศฟังธรรมคำสอนพุทธเจ้าชิ้นหาชิ้นแปกธรรมบทจิต แต่หน,ในใแต่และครูที่อาตาทวดเขาเคยฟังแต่อันนี้แหละไม่นอกเหนือไปจากนี้ไม่เคยนอกเหนือไปจากสัจธรรมทั้งสี่อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธไม่เห็นจืดสักทีไม่เห็นจืดจ,จางให้ฟังได้เท่าใดยิ่งทราบซึ่งยิ่งลึกซึ้ง,งเ,เท้าไรละเอียดเท่าไปทันสอแสดงสอนเขา ให้เห็นเาแจ้งจริงเข้าไปเท่าไรยิ่งทราบซึ่งละเอียดละออเข้าไปนั่นเลยเรียกว่าธรรมของเก่าไม่ได้ไมาจช่อื่นใครหรอกนอกจากนั้นอีกคนเก่าอีกเป็นคนฟังคนผู้เก่านั่นแหละไปฟังนั้นกับคนผู้เก่าเนะี่ยมาอยู่เทพกับคนผู้เก่ามาอยู่หัวเมืองมัน,นอกน้องขายยังวัดน้องขายก็เหลคนผู้เก่าเะ่รัง หูก็หูของเกา่าตากระตาของเกา่าจะหมูกลิ้นกายก็ของเกา่าไม่ใช่เอามาจาอื่นใดคนทั้งหลายไปหาน,นู่นนอกจากตัวของเราเลยไม่เจอถามสักทีไปหาจริงอื่นเพราะนาก็ไปหาจริงที่มันไม่มีของเนี่ยของไม่มีคนเพราะนาไม่เ็น ันแค่ไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องเลยเพราะานานไม่เป็นยไปหาของไปนอกไม่เป็นหรอกหาของเก่าเทียมันยังไ็เป็นธรรมะเป็นของมีอยู่แต่ไหนแต่ไรมาในโลกนี้พระองค์ก็มาหาของเก่าเนียเมื่อเห็นของเก่าแล้วมนเข้ามาในตัวแล้ว่ัน <c oughs> ธรรมาเรื่องของไม่เสื่อมโทรมักทีจะไหนได้ ที่่ายังเอาเพียงแค่นี้ <c oughs> เอานั่งกรรมฐานหาธรรมะของเก่ากว่นี้ไม่ต้องเอาที่อื่นเอาธรรมะของเก่านั่นแหละ ของที่มีอยู่แต่เดิมคือพิจารณาที่กายของเราเนี่ยเมื่อใดเมื่อไรก็พิจารณาตายอย่างนั้นนะ้พ mm hmm. กายนี่เป็นที่ตั้งของของทุกขาอกายนี่เป็นที่ตั้งของอุปทาน mm hmm. กายนี้ตั้งหากว่าเห็นชัดตาเป็นจริงแล้วมันวางถอนอุปทานได้นั้นเถึงจะพ้นจากทุกมีกายเดียวยังก็เป็นทุก มีกายเป็นผู้ยึดถือกายเนี่ยยังค่อยเด็นทุกอันนี้เรียกว่าของเกา่าพิจารณาซ้ำๆเราสรางไปแล้วสท้ทีตั้งแต่เกิดจนวันตายพิจารณาใ่จบในสิ้นรับทีการเห็นของเกา่ามันเป็นของ่่ริงน ไม่ขอไม่จิดจาจงสักทีชัดเจนลงไปตามในจริงเห็นตามในจริงยิง่งภาพขึ้นในใจควันที่จะเห็นตามในจริงจิตต้องเป็นต้องนิ่งเป็นหนึ่งก่อนถ้าจิตไม่นิ่งไม่เป็นไม่เป็นไม่เห็นไม่ไม่ิตไม่นิ่งเป็นหนึ่งแล้วไม่เห็นตามในจริงธรรมดาจิต มันมีอาการเรียกว่าจิตมันนิ่งไม่ได้จิตที่ไม่นิ่งนั่นแหละคิดส่งสายปรุงแต่งสะทุกข์การไปปรุงแต่งตามอาการภายนอกแต่ว่าถ้าหากผู้มีเงียบคลายภายในปรุงแต่งไปพิจารณาไปตามเรื่องตามราว แต่ว่าจิตมันตั้งมั่นอยู่เฉพาะในสิ่งเดียวมันก็มีเวลารวมได้เหมือนกันถ้าจิตคิดนึกสงสยัยใจอาการต่างๆไปภายนอกไม่หนีหล่ะมันหลัวมไม่ได้เพราะเตลิดเปิดเิงไปภายนอกหมดเลยจิตมันต้องเป็นอย่างนั้น ธรรมดาพุทธศาสนาสอนต้องสอนเข้ามาถึงจิตจิตนี่แหละเป็นเป็นใหญ่จิตนี่แหละเป็นประธานสอนเข้ามาถึงจิตและจริงทั้งหลายในความมดที่วุ่นวายสงสัยกันนั้นนะมันออกไปจากจิตอันเดียว่ันสอนใ้มันออกไปจากจิตอันเดียวตอนนั้นนะถ้าพุทธศาสนาสอนนะสอนถึงจิต มันออกไปจากจิตน่าจะรวมเข้ามาถึงจิตอันงเดียวน่นก็ไมมีคิดนึกเลยรวมเป็นใจแล้วายจิตเลยกลายเป็นใจทั้งรวมเข้ามาแล้วกลายเป็นใจนิ่งเฉยไม่คิดไม่นึกไม่กุ้มไม่แดงอัานนั้นเลยรวมเป็นใจอันนี้อยากจะให้คิดก็ไดเขาหลังนั้น ทันรวมไม่ใจอะไรจะให้คิดก็ได้ไม่คิดก็ได้คิดก็อยู่ในขอเองเดี๋ยวเข้ามารวมอีกมนคิดปุงแต่งอะไรต่างไม่ปุงแต่งตัจานรสพัดทุกอย่างมันออกไปจากใจรู้จจก็ออกไปจากใจเมื่อคิดไปมันเลยหมดเรื่องกลับเข้ามาเป็นใจอีกคิดกับใจเปนสัลัอันครับแต่ก็ใช่การสัญะอย่าง จิตเป็นผู้คิดใจไม่คิดหมายึกมีความรู้สึกเฉยๆคิดจิตนั่นแนหะเมื่อสติควบคุมให้อยู่ในขอบเขตเมื่อคุมให้อยู่ในขอบเขตแล้วมันก็รวมมันเป็นใจรวมเป็นหนึ่งรวมเป็นใจจิตกับใจนั้นต่างกันอย่างนี้ แค่จริงทั้งกับพูดหออว่าจิตอใันใจอันนั้นใจในใจิตอันนั้นพูดเหมือนกันเลย <c oughs> คนเราที่ไม่มีจิตไม่มีจิตในใจไม่มีแล้วคนในโลกมันต้องมีทุกคนนึงแต่ว่าไม่เห็นจิตในใจองตนนัน,นเีมันลำบากตัวนี้ไม่จําจิตไม้ไปไหนไม่มีสถานีจอดที่ไหน นั่นแหละมันค่อยยุ่งท่านมีจิตมีใจเห็นจิตเห็นใจ้ะมัก็ค่อยสงบลงไปในคนที่สุกลนสงบนิ่งเ้าเป็นใจอันเดียวนะป็นใจยอยันเดียวเอีกคตาลมเรียกห่าใจอัปนาสมาธิเรียกหัาใจเอกยกตาลมนีงไม่ทัน an, ay ay. เป็นใจแท้อัปนาสมาธิเลยก่อนมั้วคเป็นใจแท้ ทั้แยกล้ายอย่างหลายเรื่องทั้งคอาการนาการอกไปแต่พูดเรื่องใจเดียวนั่นแหละเหตุนั้นจึงให้พิจารณาตรงนี้แหละตรงกายของเราเนี่ยพิจารณาตรงจิตของเรานีละกายกับจิตทั้งนี้แหละไม่มีอื่นไกลให้พิจารณาแล้วก็พิจารณาไปเถอะพุทธศาสนานี้ให้ให้รักษาจิตกับใจเท่านั้น ในร่างกายิ่กับกายตนังนมันทำชั่วมันคิดชั่วไปเห็นมันทำดีคิดดีก็เห็นคิดยากคิดละเอียดอะไรเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นมันก็รวมลงไปได้เอาง่ายๆแค่นี้แหละนทำสมาธิันะครับ